สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพูดถึงอาหารเช้าของคนไทยนะครับก็คงจะหนีกาแฟกับนมครกไม่พ้นใช่ไหมครับนมครกนี่นะครับใครๆก็ทำได้หัดทำแต่เด็กแล้วนะครับก็สูตรเหมือนกันหมดนะครับแต่ที่จะให้อร่อยนี่มันต้องมีเคล็ดลับใช่ไหมครับรายการเพื่อนคู่คิดวันนี้จะเสนอเคล็ดลับการทำนมครกให้อร่อยครับ
ขนมครกปริญญาชื่อขนมครกปริญญาเพราะว่า เจ้าของ เรียนจบปริญญาโทนะเสร็จแล้วก็มายึดอาชีพขนมครก เดี๋ยวนี้คนทั่วๆไปอย่างบ้านเราเมืองเราอ่ะเขานิยมทานขนมปังกันแล้ว ขนมปังนั้นก็มีส่วนประกอบมี แป้งสาลีเป็นส่วนหยัดส่วนส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเราต้องหา สิ่งของที่ว่าทำอย่างไรจะถูกปากของคนปัจจุบันนะส่วนไหนที่คนชอบคนนิยมเราทำดึงจุดนั้นมาร่วมในขนมที่เราทำนั้น ถึงจะเป็นชื่อขนมครกของโบราณแต่เราใช้วัตถุสมัยใหม่ช่วยมันก็ทำให้อาชีพนี้ทันสมัยได้ ส่วนผสมส่วนน้อยที่สุดที่จะพูดให้ฟังคือว่าใส่แป้งกิโลหนึ่งน้ำกะทิสองกิโล เกลือประมาณสองช้อนโต๊ะพร้อมน้ำตาลประมาณสองช้อนโต๊ะเช่นกันแล้วก็ใส่น้ำประมาณห้าเท่าของแป้งกับที่เราใส่ลงไปเนี่ย แล้วก็ทดสอบดูว่าถ้ามันใส่เบ้าไปแข็งเกินไปแล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยถ้าอ่อนไป แล้วก็เติมแป้งอ่าแค่นี้เองทีนี้ถ้าเป็นสำหรับกะทิหยอดหน้า เราจะใส่รวมกันทีเดียวไม่ได้ถ้าใส่รวมกันทีเดียวหยอดตัวมันจะอ่อนเละไปหมดส่วนหน้าผสมส่วนน้อยๆก็คือว่า น้ำตาล กิโลหนึ่งกะทิกิโลครึ่งถึงสองกิโล แล้วก็เกลือประมาณช้อนโต๊ะหนึ่ง นะลองชิมดูถ้ามันเค็มเกินไปก็ใส่น้ำตาลหรือกะทิอีกนิดหน่อยแต่ถ้ามันจืดก็เติมนิดหน่อยได้เกลือมันก็แค่นี้สำหรับการประกอบหน้ากับเนื้อขนมครก
คุณผู้ชมครับอาหารอร่อยต้องมีเคล็ดลับใช่ไหมครับนมครกก็มีเคล็ดลับเหมือนกันไม่งั้นคุณทรัพย์เนี่ยจะขยายสาขาไปตั้งเยอะตั้งแยะเลยครับอยากรู้นะครับสูตรลับของนมครกนะครับเขียนมาขอเลยครับตามที่อยู่ข้างล่าง เราจะแจกให้ครับวันนี้เพื่อนคู่คิดต้องลาตรงนี้นะครับสวัสดีครับ